สิวันรู้เรื่องวรู้เป็นยังไงบ้างคะ,คะหลังทานผลิตภัณฑ์ KO ค่ะหลังทานแล้วอาการที่ว่าบูบเบียนหัวหรือแม้กระทั่งปวดหัวค่ะอาการแบบนี้กี่ปีแล้วคะพี่ อ่าหนึ่งหนึ่งปีกว่าค่ะหนึ่งปีนะคะเป็นอาการเวียนหัวบ้านหมุนพวกบ่อยนะคะมีอาการหนึ่งปีนะคะทุกคนคะ่ะแต่ทานผิตภัณฑ์ตัวเคโอตัวเนี้ยเพียงแค่สิบวันเท่านั้นเองประทับใจมากเลยค่ะประทับใจมากเพราะว่ามันสามารถตรอบโจทย์กับร่างกายของเราเพราะว่านในการเอาใช้ชีวิตประจาวันอยู่แล้วค่ะเกได้ว,ว่านะคะมั่นใจมากประทับใจมากก็เลยอยากมาบอกต่อสิ่งดีๆใช่ค่ะ,คะถ้า,ถามีคะแนนเต็มสิบนะคะให้ผิดพันฑ์เคโอเท่าไหร่ดีคะให้คะแนนเต็มสิบโอโหสุดยอดมากใช่ไหมคะผิดพัณฑ์ อ่าเน,นี้ดีมากครับค่ะถ้าทุกท่านีาเป็นอาการเหมือนผม,มก็ให้กินเคโอครับค่ะรับรองว่าสุขภาพของท่านร่างกายแข็งแรงอ่าถ้ามีคะแนนให้ตัวเคโอสักสิบคะแนนคุณพ่อให้เท่าไหร่คะให้เต็มร้อยนะครับโอ้โมีสิบให้ร้อยนะคะสุดยอดมากชื่อแนกนะคะอายุสี่สิบปีค่ะเมื่อก่อนเคยทํางานอยู่ร้านขายปุ๋ยแล้วก็ขายสารเคมีค่ะช่วงนั้นจะอยู่กับสารเคมีทุกวันเช็คสต็อกทุกวันนะคะมันจะมีอาการ คันตามแข้งขาแล้วก็คันตามลาตัวปวดหัวมึนหัวเหมือนจะวูบอะค่ะอาการนี้จะเป็นอยู่ทุกวันเลยอะค่ะทีนี้มีคนแนะนําให้ทานผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะเขาชื่อว่า KO ค่ะก็เลยตัดสินใจซื้อมาทานประมาณ2กล่องนะคะแล้วก็ลองทดลองทานไปประมาณ1กล่องแรกนะคะก็สัมผัสผลลัพธ์ได้ว่ามันดีขึ้นนะคะดีขึ้นตั้งแต่หกล่องแรกนะคะทานวันละ 2แคปซูลค่ะเช้า1เย็นหนึ่งหลังอาหารนะคะก็รู้สึกว่ามันมันดีขึ้นอาการปวดหัวเวียนหัวอาการวูบพันตามเนื้อเนื้อตัวตามร่างกายแข้งขาค่ะมันก็หายไปนะคะรู้สึกว่ามันดีมากๆค่ะสั่งซื้อเลยค่ะเคโอตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีมากๆสุดยอดค่ะสั่งซื้อเลยนะคะขอแนะนำผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเคโอที่จะช่วยดูแลระบบหลอดเลือดปรับความสมดุลให้กับร่างกายกระตุ้นการไหลเวียนของเลือด ลดคอเลสเตอรอลลด L D L หรือไขมันไม่ดีเพิ่ม H D L หรือไขมันดีด้วยสารสกัดจากธรรมชาติเช่นสนารสกัดจากควออยช่วยส่งเสริมสุขภาพของหัวใจและหลอดเลือดลดไขมันในเส้นเลือดและป้องกันไขมันอุดตันในเส้นเลือดสารสกัดจากบรอกโคลีช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดภาวะหัวใจวาย โรคหลอดเลือดสมองและช่วยป้องกันโรคความดันโลหติตสูงสารสกัดจากใบบัวบกมีฤทธิ์ในการยับยั้งอนุมูลอิสระซ่อมแซงเซลล์ผิวที่สึกหรอเพื่อรักษาแผลมีฤทธิ์ฆ่าเชื้อแบคทีเรียฆ่าเชื้อราลดการตักเสบของแผลและที่สำคัญคือมีฤทธิ์เป็นแอนตี้ออกซิแดนท์ที่สูงกว่าวิตามินอ e ีถึง5เท่าไลอ้อนินสารสกัดจากสปายลีน่าสารสกัดจากแอปเปิลและโครเมียม ช่วยให้ผนังเส้นเลือดแข็งตัวช่วยปรับความสมดุลของหลอดเลือดเพิ่มพลังงานแก่ร่างกายเสริมสร้างภูมิคุ้มกันระบบไหลเวียนเลือดด้วยผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร K.O สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่ช่องผลิตภัณฑ์ KO นะคะวันนี้นะคะมีเคสลูกค้าที่เคยมีอาการนะคะเวียนหัวบ้านหมุนแล้วก็วูบบ่อยนะแล้วได้ทานผลิตภัณฑ์ตัว KO ตัวนี้นะคะแล้วก็เห็นผลลัพธ์ชัดเจนมากๆเลยนะคะวันนี้นะคะลูกค้าอยากจะแชร์ประสบการณ์ดีๆเดี๋ยวมาฟังเสียงจากผู้ใช้จริงกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ,คะแนะนําตัวเองกันหนึ่งค่ะชื่อพี่อะไรคะอ่าพี่ชื่อพี่แสงเพ็ญศรีสงนะนะค่ะเป็นคนจังหวัดอะไรเอ่ยเป็นคนจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะบุรีรัมย์แต่ว่าทํางานทํางานท,ที่สมุทรปราการค่ะอ่าตอนนี้นะคะคุกก้อมมาสัมภาษณ์ลูกค้าลงพื้นที่จริงนะคะอยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการแต่ว่าตอนนี้เราอยู่ที่โลตัส นะคะบางปูเนื่องจากคุณพี่ทํางานแถวนี้นะคะก็เลยสะดวกที่จะให้สัมภาษณ์นะคะที่นี่เราก็เลยมาสัมภาษณ์ที่นี่กันเลยนะคะโอเคมาฟังนะคะว่าก่อนทานผลิตภัณฑ์ตัว KO นะคะพี่แสงเพชรมีอาการยังไงคะ่ะก่อนทานนะคะคุณพี่แสงเพชรมีอาการแบบไหนบ้างคะก่อนทานนะคะจะมีอาการเวียนหัวค่ะแล้วก็ปวดหัวมันจะบูบ แล้วก็เวลาเราเดินนะมันเหมือนจะเป็นอาการโค้งเพงค่ะจะเมือนอย่างเงี้ยจะเป็นอย่างเงี้ยทุกวันทุกวันนะคะอืมค่ะก็คือมีอาการเปลี่ยนหัววูบแล้วก็โค้งเค้งค่ะแล้วก็หลังจากรู้จักผลิตภัณฑ์ KO ได้ไงคะรู้จักผลิตภัณฑ์ KO นี้ในการเสิร์ชหาที่อินเทอร์เน็ตใน Google นะคะเสิร์ชหาเพราะว่าการในกินยาบำรุงกินยาพวกนี้เราต้องเสิร์ชหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตให้ให้ให้ตรงแท้แน่นอนก่อนว่า ผิตภัณฑ์ที่เราจะทานในสูตรและร่างกายของเราเนี่ยมันจะดีหรือตอบโจทย์เราขนาดไหนคะเพราะว่าศึกษาอยู่ประมาณ6เดือนกว่าโอ้โหเรียกได้ว่า<ะ>ศึกษาใช้เวลาพอสมควรน,นะคะ,คะแล้วก็หลังจากที่มั่นใจแล้วก็เลือกผลิตภัณฑ์ KO มาฟื้นฟูนะคะ,คะแล้วเป็นยังไงคะหลังจากที่ทานไปแล้วคะ่ะเห็นผลตั้งแตเ่เม็ดที่แหละคะ ตั้งแต่เม็ดเม็ดที่10ค่ะเม็ดที่10นะคะค่ะโอ้หนึ่งกล่องมันมี30เม็ดนะคะพี่แสงเพชรนะคะทานเพียงแค่10เม็ดก็คือทานวันละ1เม็ดเท่านั้นใช่ค่ะสิบวันรู้เรื่องสิบวันรู้เป็นยังไงบ้างคะหลังทานผลิตภัณฑ์เคอค่ะหลังทานแล้วอาการที่ว่าบูบเบียนหัวหรือแม้กระทั่งปวดหัวค่ะมันจะเริ่มลดลงลดลงลงเรื่อยๆค่ะตัวนี้เออดีอาการดีขึ้นอย่างอย่างต่อน่องอาการดีขึ้นค่ะแล้วมีอาการแบบนีกี่ปีแล้วคะพี่ หน,หนึ่งปีกว่าคะหนึ่งปีนะคะเป็นอาการเวียนหัวบ้านหมุนวูบบ่อยนะคะมีอาการหนึ่งปีนะคะทุกคนค่ะแต่ทานผลิตภัณฑ์ตัเคโอตัวเนี้ยเพียงแค่สิบวันเท่านั้นเองนะคะอาการดีขึ้นเรื่อยๆคุณพี่ก็สั่งต่อเนื่องเนาะต่อเนื่อใช่ค่ะแล้วถ้าถามความประทับใจนะคะในผลิตภัณฑ์เคโอค่ะพี่แสงพิจิตประทับใจกับผลิตภัณฑ์เคโอบ้างไหมแค่ไหนคะประทับใจมากเลยค่ะประทับใจมากเพราะว่ามันสามารถตอบโจทย์กับร่างกายของเราว่าในการเอาใช้ชีวิตประจําวันอยู่แล้ว ขา,าเรียกได้ว่านะคะมั่นใจมากประทับใจมากก็เลยอยากมาบอกต่อสิ่งดีๆใช่ไห<ช>ะ,ะถ้ามีคะแนนเต็ม10นะคะให้ผิดพันเทโอเท่าไหร่ดีคะให้คะแนนเต็ม10บโอ้โหสุดยอดมากเลยนะคะเห็นไหมคะใครที่มีอาการดังกล่าวนะคะลองเลยไม่ผิดหวังแน่นอนใช่ค่ะนี่นะคะเสียงจากผู้ใช้จริงก็คอนเฟิร์มแล้วนะคะ ใครที่มีปัญหานะคะเกี่ยวกับอาการเวียนหัวบ้านหมุนนะคะวูบบ่อยโลหิตจ,จางนะคะก็ติดต่อเราตามเบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะผลิตภัณฑ์ KO ตอบโจทย์ท่านได้เป็นอย่างดีนะคะนี่ก็เป็นเสียงจากผู้ใช้จริงนะคะยืนยันว่ากินจริงเห็นผลจริงอะ่ะวันนี้ไม่แค่นั้นนะคะไม่เพียงมาคอนเฟิร์มว่าทานจริงเห็นผลจริงวันนี้จะมาทานให้ดูด้วยใช่ไหมคคะ<ช>เป็นการให้ความวมั่นใจนะคะว่าทานจริงๆอะ่ะเดี๋ยวเรามาค่ะตอนนี้นะคะไม่เพียงแค่มาคอนเฟิร์มนะคะมายืนยันว่าสินค้า KO ดจริงตอนนี้จะมาทานให้ดูเลยนะคะคือทานจริงเห็นผลจริงนะคะ่ะ,ะโอเคค่ะพี่สาเพชรแกะเลยค่ะพี่ส่เพชรแกะมาแล้วนะคะบบนในหนึ่งกล่องจะมีกี่เม็ดคะ30เม็ด30เม็ดหนึ่งกล่องผลิตภัณฑ์ KO หนึ่งกล่องมีง30เม็ดนะคะก็มันจูกใส่แผงแบบนี้นะคะเป็นเม็ดสีอะไรคะเม็ดสีแดงเป็นเม็ดสีแดงแบบกินเม็ดสีแดงนะคะนี่นะคะเป็นเม็ดสีแดงแบบนี้เลยนะคะนี่คือการแกะกล่องจากกล่องที่แบบมาจากสํานักงานใหญ่เลยนะคะมี ถุอว่าติดตีมอย่างแน่นหนานะคะนี่เราแกะกล่องสุดๆให้ดูันเลยนี่นะคะเดี๋ยวพี่แสงเพชรนะคะจะทานให้ดูแล้วนะคะว่าทานจริงเห็นผลจริง<ช>ทาน,ทานจริงเห็นผลจริงแล้วก็ทานง่ายเลยค่ะทานง่ายนี่นะคะทานเข้าไปแล้วนะคะนี่เพียงแค่นะคะบำรุงนะคะวันละหนึ่งเม็ด่านั้นเองนะคะอาการดังกล่าวก็ดีขึ้นตอนนี้เยกะเลย่า ไม่เบียนหัวแล้วไม่วูบแล้ว<อ>ใช้ช <r> ีวิตปกติได้ทํางานได้นะคะ,ะ,คะแล้วช่วงที่ทํางานอยู่อะคะช่วงที่รอแบบยาการวูบมันใช้ชีวิตลำบากไหมคะลองเล่าให้ฟังนิดนึงอ่าช่วงที่ยังไม่ได้ทานเคอนะคะมันเป็นช่วงที่ใช้ชีวิตลําบากลำบากมากลำบากจริงๆค่ะเพราะว่าเราต้องังทุกทุกทุกวิถีก้าที่เราทํางานของเราค่ะจ้ะแล้วก็มันก็จะกังวลหลายๆอย่างการลุกการเดินมันสามารถที่จะวูบตอนไหนก็ได้ เมื่อ,อไหรก็ได้ uh huh. แต่พอมาทานเคโอแล้วอาการมันดีขึ้น uh huh. มันสามารถใช้ชีวิตปกติประจําวันของเราได้ค่ะ uh huh. อันนี้ทานจริงๆค่ะค่ะ uh huh. นี่นะคะเป็นการยืนยันนะคะกินจริงเห็นผลจริงนะคะเดี๋ยวให้พี่แสงเพชรนะคะบอกกับท่านผู้ชมอีกนิดหนึ่งว่าใครที่มีอาการอย่างพี่แสงเพชรให้ทานเลยค่ะสร้างความมั่นใจให้กับท่านผู้ชมนิดนึ่งค่ะถ้าใครมีอาการดังกล่าวที่เกิดมาแล้วนะคะให้คุณเปิดใจทานเคโอในผลิตภัณฑ์อันนี้นะคะเพราะว่ามันสามารถที่ ช่วยเราในการำดำรงชีวิตประจำวันให้เราใช้ชีวิตประจำวันให้ดีขึ้นและมันจะมีผลต่อเราในอนาคตข้างหน้าเราอย่าชะล่าใจในเรื่องเล็กๆ,ๆน้อยในสิ่งนี้เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกท่านได้มาทานผลิตภัณฑ์ KO ของเราค่ะโอ้โหสุดยอดมากเลยนะคะใครที่มีอาการดังกล่าวนะคะติดต่อเราตามเบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่ช่องชาแนลนะคะผลิตภัณฑ์ KO นะคะที่ช่วยในเรื่องเกี่ยวกับระบบเลือดนะคะวันนี้นะคะเราอยู่กับผู้ใช้จริงนะคะที่เคยมีปัญหาเกี่ยวกับเอ่อได้รับอุบัติเหตุจากการตกบันไดนะคะแล้วก็เอ่อหลังจากที่รับอุบัติเหตุเนี่ยมีอาการบ้านหมุนนะคะเวียนหัวนะแล้วก็ได้ทานผลิตภัณฑ์ตัว KO ตัวนี้นะคะแล้วเห็นผลลัพธ์ชัดเจนนะคะวันนี้นะคะอยากแชร์ประสบการณ์ดีๆมาฟังเสียงจากผู้ใช้จริงกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแนะนาตัวเองนิดนึงค่ะชื่อคุณอะไรคะผมชื่อคุณพ่อบุรีอินนุชครับค่ะอายุเท่าไหร่คะ78ปีครับเป็นคนจังหวัดอะไรคะจังหวัดสุรินทร์ครับจังหวัดสุรินทร์นะคะแต่ว่าตอนนี้คุณพ่อมาหาลูกสาวที่กร <มา S 1> ุงเทพมาลูกสาวอ๋อค่ะก็เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะก่อนที่จะทานผลิตภัณฑ์ตัวเคโอค่ะคุณพ่อมีอ,มอาการยังไงบ้างคะโอ้ตอนนั้นเกิดุบดตตุออขึ้นมาตกบันไดค่ไปหาหมอมาสาม สามคืนค่ะหลังจากนั้นก็มาอยู่นอนที่บ้านคก็มีอาการเวียนบ้านหมุนเลยครับเวียนหัวมากตอนจะมีอาการแบบนี้ประมาณกี่วันคะประมาณสามวันสามวันก็คือมีอาการบ้านหมุนเดินไม่ได้ต้องประคองอย่างเดียวเลยใช่ไหมคะก่อนทานมีอาการบ้านหมุนเวียนหัวใช่ไหมคะแล้วหลังจากที่ทานค่ะสัมผัสการเปลี่ยนแปลงได้ว่ามันมีความรู้สึกยังไงบ้างคะก็หายครับอาการทุกอย่างก็ปกติ ปกติก็คืออาการเบียนหัวบ้านหัวที่หายไปหายไปใช่ไหมคะค่ะทานเช้าหนึ่งเย็นหนึ่งนะคะนี่นะคะก็เป็นกล่องที่คุณพ่อทานจริงๆนะคะหนึ่งกล่องมีกี่แผงคะมีสามแผงค่ะหนึ่งกล่องมี30สเม็ดนะคะค่ะคุณพ่อทานจริงๆนะคะก็เรียกได้ว่านะคะคุณพ่อประทับใจมากอยากจะแชร์ประสบการณ์ดีๆใช่ไหมคะประทับใจมากทุกท่านที่เป็นอาการเหมือนผมก็ให้กินเคอนะครับ รับรองว่าสุขภาพของท่านร่างกายแข็งแรงคุณพ่อมีโรคประจําตัวไหมคะเป็นโรคอักขมดันครับโรคความดันนะคะคุณพ่ออายุ78ปีแน่นอนนะคะย่อมมีโรคความดันเป็นโรคประจำตัวอยู่แล้วแต่ว่าทานผลิตภัณฑ์ KO ไม่มีผลกระทบต่อร่างกายใช่ไหมคะไม่มีไม่มีทานได้ปลอดภัยนะคุณพ่อ,พอนะ<ป>ค่ะคุณพ่อมั่นใจว่าอายุข,ขนาดคุณพ่อก็ทานได้นะคะใครที่มีปัญหาปวดหัวนะคะหรือว่าบ้านหมุนเหมือนคุณพ่อเนี่ยทานเลยใช่ไหมคะทานได้เลยครับทานได้เลยใช่ไหมคะ Uh, ถ้ามีคะแนนให้ตัว KO สัก10คะแนนคุณพ่พอให้เท่าไหร่คีคะให้เต็มร้อยนะครับโอ้ oh, <laughs> มี10ให้ร้อยนะคะคสุดยอดมากๆเลยนะคะค่ะวันนี้นะคะก็เป็นประสบการณ์ดีๆนะคะสำหรับคนที่มีอาการปวดหัวนะคะบ้านหมุนนะคะเดินไม่ได้นะ,ะทานผิภัณฑ์ KO สัมผัสการเปลี่ยนแปลงได้ดีขึ้นตั้งแต่ออประมาณเม็ดที่เท่าไหร่คะคุณพ่พอตั้งแต่10เมตร ประมาณ1ิเมก็คือประมาณห้าวันนะคะ5้าวันอาการดีขึ้นมากเดินได้เดินเหินได้ช่องเลยใช่ไหมคะก็คือไม่เวียนหัวแล้วมันมีอาการมึนหัวเวียนหัวอืมค่ะเห็นบอกว่าล่าปกติทํางานได้ค่ะทํางานได้ปกติตามปกติอืมประทับใจมากเลยใช่ไหมคะประทับใจมากครับอืมค่ะแล้วของสินค้าดีๆแบบนี้คุณพ่อกล้าบอกต่อเพื่อนบ้านไหมคะกล้าบอกครับร้อยเปอร์เซ็นต์ครับค่ะซึ่งผลิตภัณฑ์ของเคโอนี่มีคุณภาพดีจริงๆครับกินแล้วก็ดีมากครับ ดีมากนะคะโอเควันนี้นะคะไม่เพียงแค่มาแชร์ประสบการณ์ดีๆนะคะคุณพ่อยังจะมาทานให้ดูด้วยนะคะเป็นการยืนยันนะคะว่าทานจริงเห็นผลจริงนะคะเดี๋ยวให้คุณพ่อแกะเลยนะคะแล้วทานให้ท่านผู้ชมดูเลยะค,ะค่ะเนี่ยค่ะก็เป็น KO นะคะจะเป็นเม็ดสีอะไรคะเม็ดสีแดงครับเม็ดสีแดงนะคะบรรจุ<ม>ใ,นในแคปซูลแบบนี้นะคะเดี๋ยวคุณพ่อจะทานให้ดูเลยนะคะทานเลยค่ะ นี่นะคะวัย78ปีนะคะได้รับผลกระทบจากตกบันไดนะคะมีอาการหลังที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยนะคะมีการเวียนหัวบ้านหมุนนะคะทัน KO ไปตอนนี้นะคะได้สุขภาพกลับคืนมาและอาการบ้านหมุนหายไปแล้วใช่ไหมคะหายเลยครับตอนนี้นะคะ,ะ,ค,ะคุณพ่อก็คือเดินใช้ชีวิตได้ปกติต้องวังอาการปเป็นปกติ้วครับทางา,านได้ค่ะมั่นใจในสินค้ามากมากเลยใช่ไหมคะครับ นี่นะคะนี่ก็เป็นเสียงจากผู้ใช้จริงนะคะที่ทานผลิตภัณฑ์ KO แล้วนะคะประทับใจมากๆเลยค่ะสําหรับใครนะคะที่มีภาวะคอเลสเตอรอลนะคะในเลือดสูงนะคะมีอาการเบียนหัวบ้านหมุนนะคะก็ติดต่อมาทางเบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะโทรมาตอนนี้เรามีโปรโมชั่นให้ท่านนะคะสวัสดีค่ะชื่อแน็กนะคะอายุ 40, 40ปีค่ะเมื่อก่อนเคยทํางานอยู่ร้านขายปุ๋ยแล้วก็ขายสารเคมีค่ะ ช่วงนั้นจะอยู่กับสารเคมีทุกวันเช็คสต็อกทุกวันนะคะมันจะมีอาการคันตามแข้งขาแล้วก็คันตามลาตัวปวดหัวมึนหัวเหมือนจะวูบอะค่ะอาการเนี้ยจะเป็นอยู่ทุกวันเลยอะคะ่ะแล้วก็ทีนี้มีคนแนะนําให้ทานผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะเขาชื่อว่า K.O. ค่ะก็เลยตัดสินใจซื้อมาทานประมาณ สองกล่องนะคะแล้วก็ลองทดลองทานไปประมาณหนึ่งกล่องแรกนะคะก็สัมผัสผลลัพธ์ได้ว่ามันดีขึ้นนะคะ่ะดีขึ้นตั้งแต่หนึ่งกล่องแรกนะคะจะทานวันละสองแคปซูลค่ะเช้า1นึ่เย็นหนึ่งหลังอาหารนะคะก็รู้สึกว่ามันมันดีขึ้นอาการปวดหัวเวียนหัวอาการวูบพันตามเนื้อเนื้อตัวตามร่างกายแข้งขาค่ะมันก็หายไปนะคะรู้สึกว่ามันดีมากๆค่ะสั่งซื้อเลยค่ะ K.O. ตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีมากๆสุดยอดค่ะสั่งซื้อเลยนะคะ